วันนี้แม่มีแขกพิเศษ อยากจะแนะนำให้ลูกได้รู้จักเอาไว้น่ะ
ใครเหรอครับแม่
สวัสดีค่ะคุณน้า
แต่ผมมีจูอยู่แล้วนะแม่
แกต้องคบกับคนที่ฉันเลือกให้เท่านั้น
จู เราเลิกกันเถอะ
เต๋อลูก วันนี้แม่มีแขกพิเศษ อยากจะแนะนำให้ลูกได้รู้จักเอาไว้น่ะ
ใครเหรอครับแม่
สวัสดีค่ะคุณน้า
สวัสดีจ้ะหนูมิ้น นั่งก่อนจ้ะลูก ลูกเต๋อ นี่หนูมิ้นนะ ลูกสาวเพื่อนแม่เอง เพิ่งกลับจากต่างประเทศน่ะ หนูมิ้น นี่พี่เต๋อนะ ลูกชายน้าเอง
สวัสดีค่ะพี่เต๋อ
สวัสดีครับ
แม่อยากให้ทำความรู้จักกันเอาไว้น่ะ
แม่ แม่อยากบอกนะ ว่าจะให้ผมจีบน้องเขาเนี่ย
ใช่ แกอย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ
แต่ผมมีจูอยู่แล้วนะแม่ ผมทำแบบที่แม่ต้องการไม่ได้ครับ
แกต้องคบกับคนที่ฉันเลือกให้เท่านั้น หนูมิ้นจ๊ะ ตามสบายเลยนะ น้าขอตัวก่อน พอดีว่าน้าซักผ้าทิ้งไว้น่ะ
ค่ะ
เต๋อ แม่ฝากน้องด้วยนะ
แม่ครับ แม่ แม่ครับ แม่เข้าบ้านก่อนนะ ผมมีธุระต่อ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ครับ
แกอย่าทำให้หนูมิ้นเสียใจก็แล้วกัน
แม่เข้าบ้านเถอะครับ เดี๋ยวผมเสร็จธุระจะรีบกลับมา
<laughs> ทำมาเป็นพูดดีว่ามีธุระ ฉันรู้ทันแกหรอก แกคิดจะไปหาผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม ฉันขอสั่งแกว่าให้แกเลิกกับผู้หญิงคนนั้นซะ เพราะคนที่แกต้องแคร์ที่สุดตอนนี้ก็คือหนูมิ้น
ไม่เอานะแม่ ผมติดธุระจริง
<laughs> แกคิดว่าฉันน่ะรู้ไม่ทันแกหรือยังไง ฉันไม่ได้โง่ ฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโต ทำไมฉันจะไม่รู้ว่าตอนนี้แกกำลังโกหกฉันอยู่
แม่ครับ มันจะไปกันใหญ่แล้วนะครับ ชีวิตผมผมเลือกเอง นี่ถามจริงเถอะ แม่เคยรักผมบ้างหรือเปล่า ถ้าแม่รักผม แม่ก็ไม่ต้องมาทำร้ายชีวิตผม
แกคิดว่าฉันน่ะทำร้ายชีวิตแกอย่างนั้นเหรอ ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อแก แกยังกล้าคิดว่าฉันทำร้ายชีวิตแกอีกเหรอ ถ้ามันจะทำให้แกเลิกกับผู้หญิงที่ฉันไม่ได้เลือกให้แล้วก็ ฉันทำร้ายแกได้มากกว่านี้อีก ไม่เชื่อก็ลองดู
แม่ครับ ที่ผ่านมาผมก็ทำตามสิ่งที่แม่ต้องการมาตลอด อะไรที่ทำให้แม่มีความสุข ผมก็ไม่เคยขัด นี่แม่ยังไม่พอใจอีกเหรอ แม่บังคับให้ผมคบกับคนนั้นคนนี้ คนไหนที่แม่ไม่ชอบ แม่ก็บอกให้ผมเลิก แล้วแม่เคยถามผมบ้างไหมว่าผมมีความสุขหรือเปล่า
ยังไงอะแกก็ต้องเลิกกับผู้หญิงที่ชื่อจู ถ้าแกยังเห็นฉันเป็นแม่อยู่ เนี่ยคือคำสั่ง
เต๋อ
จูมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มาทำอะไรตรงนี้
จูผ่านมาแถวนี้พอดีอะ เลยเอาของมาฝากคุณน้าเขา
จูกลับไปก่อนเถอะ ตอนนี้แม่ผมโมโหอยู่ เข้าไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอก
เกิดอะไรขึ้นอะ แล้วนี่เต๋อกำลังจะไปไหนหรอ จูขอไปด้วยคนนะ รถเป็นไรอะเต๋อจอดรถทำไม
จู เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะเต๋อมันเกิดอะไรขึ้น จูงงไปหมดแล้วอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเต๋อลองอธิบายให้จูฟังหน่อยสิ
เอาเป็นว่าช่วงนี้เราห่างกันสักพัก เลิกติดต่อผม เลิกมาหาผมที่บ้าน
จูไม่เข้าใจอะเต๋อลองอธิบายให้จูฟังหน่อยสิตอนนี้จูงงไปหมดแล้วอะ เป็นเพราะแม่เต๋อใช่ไหม แม่เต๋อทำให้เราต้องเลิกกันใช่ไหม แม่เต๋อไม่ชอบจูใช่ไหม แม่เต๋อไม่เคยยอมรับในตัวจูเลยอะ
นี่เธอเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงใครอนุญาตให้เธอเข้ามา
สวัสดีค่ะคุณแม่สบายดีนะคะ
ใครแม่เธอไม่ทราบ ตกลงจะตอบฉันได้หรือยังว่าใครอนุญาตให้เธอเข้ามา
พอดีหนูเห็นว่าประตูมันเปิดอยู่อะค่ะหนูก็เลยเดินเข้ามา เออว่าแต่ เต๋อเขาอยู่บ้านไหมคะ
เลิกยุ่งกับลูกชายฉันซะ ฉันไม่มีวันยอมรับสะใภ้อย่างเธอหรอก
แม่คะ นี่แม่มีความคิดโบราณโบราณแบบนี้อีกเหรอคะ นี่มันยุคไหนล่ะคะ ไอ้บทแม่ผัวไม่ยอมรับลูกสะใภ้เนี่ยมันมีแต่ในละครน้ำเน่านะคะ
นี่แกหาว่าฉันเล่นละครอย่างนั้นเหรอ
หนูขอให้แม่เลิกยุ่งเรื่องหนูกับเต๋อสักทีเถอะค่ะ
ถ้าฉันไม่เลิกยุ่งอ่ะแล้วจะทำไม
หนูก็จะทำให้แม่เลิกยุ่งให้ได้ไงคะ
นี่จู จูมาที่นี่ทำไม บอกว่าอย่ามาที่นี่อีก ไม่เข้าใจไง
ทีนี้เห็นหรือยังล่ะว่าเต๋อเขาเลือกใคร
แม่ครับ พอสักที ทั้งสองคนเลย อย่าทะเลาะกันเลย ถือว่าผมขอละ
แม่คะ แม่เคยนึกถึงจิตใจลูกชายแม่บ้างไหม เคยถามเขาไหมว่าเขาต้องการอะไร เขามีความสุขไหม แม่ควรจะให้เขาเลือกในเส้นทางชีวิตของเขานะคะ เรื่องความรู้สึกเนี่ย มันบังคับกันไม่ได้หรอกนะคะ